ปี 2567 นะครับทางสมาคมกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยนะครับได้ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือสปสช.สาขากรุงเทพมหานครนะครับให้บริการในการคัดกรองนะครับแล้วก็การฝึกการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการล้มโดยที่ถ้าหากท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปหรือว่าถ้ามีผู้สูงอายุใกล้เคียงก็สามารถมาขอรับบริการในการคัดกรองนะครับรวมทั้งฝึกการออกกำลังกายโดยนักกายภาพบำบัดได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในคลินิกกายภาพบำบัดที่ร่วมโครงการนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอจากสมาคมกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำเกี่ยวกับการล้มในผู้สูงอายุนะครับรวมทั้งบทบาทนักกายภาพบำบัดที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการล้มรวมทั้งแนะนำชุดโปรแกรมการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการล้มนะครับโดยนักกายภาพบำบัด สำหรับการล้มนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะครับในผู้สูงอายุนะครับการล้มเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเล็กน้อยของร่างกายนะครับแต่ถ้าหากมีการล้มที่รุนแรงเนี่ยก็สามารถทำให้กระดูกหักแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ปกติซึ่งจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่แย่ลงของผู้สูงอายุปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการล้มนะครับสามารถแบ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงได้ออกเป็น2ประเภทหลักๆนะครับประเภทแรกก็คือปัจจัยภายในก็ได้แก่ความสมบูรณ์หรือความแข็งแรงของร่างกายนะครับอย่างเช่นระบบการรับความรู้สึกต่างๆสายตาการมองเห็นการทรงตัวด้วยหูชั้นในเป็นต้นนะครับรวมทั้งความแข็งแรงของร่างกายของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับที่ใช้ในการออกแรงหรือในการทรงตัวในขณะการเคลื่อนไหวปัจจัยภายในอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือโรคประจำตัวต่างๆนะครับซึ่งทำให้เกิดการบกพร่องของการรับความรู้สึกรวมทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับอย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคเบาหวานเป็นต้นนะครับนอกจากปัจจัยภายในแล้วนะครับก็จึงมีปัจจัยภายนอกได้แก่สิ่งแวดล้อมต่างๆลักษณะบ้านรวมทั้งสิ่งแวดล้อมในบ้านที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงในการล้มนะครับอย่างเช่นพื้นที่ลื่นนะครับสิ่งที่กีดขวางการเดินหรือแสงสว่างที่ไม่เพียงพอเพราะนั้นเนี่ยนักกายภาพบำบัดจึงมีบทบาทสำคัญนะครับในการตรวจประเมินนะครับเพื่อหาปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายในได้แก่การตรวจประเมินเกี่ยวกับการรับความรู้สึกต่างๆนะครับการตรวจประเมินผู้สูงอายุมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพียงพอในการใช้ชีวิตประจำวันหรือไม่นะครับรวมทั้งที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกได้แก่การตรวจประเมินเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับว่าในบ้านนะครับหรือรอบบ้านเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงในการล้มหรือไม่นอกจากความที่เกี่ยวข้องกับการล้มแล้วนะครับทางสมาคมกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดชุดโปรแกรมการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการล้มนะครับโดยมีการแบ่งการออกกำลังกายออกเป็นชุดๆดังนี้นะครับอย่างแรกก็เป็นโปรแกรมการออกกำลังกายเพื่ออบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกายนะครับชุดที่2ก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับชุดที่3จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมการทรงตัวในท่ายืนนะครับแล้วก็ยังมีวิดีโอ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการทรงตัวในท่าเดินด้วยนะครับทางสมาคมกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยก็หวังว่าโปรแกรมการออกกำลังกายเหล่านี้นะครับจะช่วยส่งเสริมและป้องกันการล้มนะครับในผู้สูงอายุได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอเพื่ออบอุ่นร่างกายก่อนการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการล้มนะครับสำหรับท่าแรกจะเป็นท่าหันหน้านะครับผู้สูงอายุอยู่ในท่ายืนนะครับอาจจะหาที่จับไว้เพื่อป้องกันล้มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้หันหน้าไปทีละข้างนะครับเริ่มจากข้างขวาก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งที่คอตั้งตรงนับหนึ่ง หันหน้า นะครับกลับมาที่ตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นเมื่อทำข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำอีกข้างหนึ่งนะครับหันหน้า แล้วก็กลับ ครับทำซ้ำนะครับ โอเคหันให้สุด แล้วก็กลับ นี่คือท่าหันหน้านะครับ หลังจากนั้นน่ะก็ให้เป็นท่าบิดตัวนะครับก็คือเอามือสองข้างเท้าสะเอวหลังจากนั้นให้พยายามบิดหัวไหล่ไปโดยที่สะโพกที่จับไว้ไม่บิดตามนะครับให้บิดไปข้างหนึ่งก่อนเริ่มจากข้างขวานะครับ กลับมาที่ตำแหน่งเดิมนับหนึ่ง นะครับ ทำซ้ำนะครับ โอเคเมื่อครบจำนวนแล้วก็ให้ทำอีกด้านหนึ่งครับ ซ้ายกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนับหนึ่งนะครับ กลับมาที่ตำแหน่งเดิม ต่อไปนะครับก็ อันนี้เป็นท่า warm up ในชุดแรกนะครับในชุดที่2นะครับก็เริ่มต้นด้วยท่าเก็บคางนะครับก็คือถ้าผู้สูงอายุรู้สึกว่าทรงตัวไม่ได้ก็เอามือด้านหนึ่งนะครับจับที่ยึดจับที่มั่นคงไว้นะครับหลังจากนั้นใช้มือข้างหนึ่งจับไว้ที่คางนะครับลำคอแล้วก็ลำตัวตั้งตรงนะครับหลังจากนั้นพยายามเก็บคางชิดไปที่คอนะครับโดยใช้มือด้านนั้นช่วยเก็บคางลงไปด้วยนะครับกดไปให้สุดนะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยกลับมาตำแหน่งเดิมนับหนึ่งนะครับ ทำซ้ำนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือท่าเก็บคางนะครับ ต่อไปเป็นท่าแอนหลังนะครับให้เอามือทั้งสองข้างจับไว้ที่สะโพกนะครับ พยายามแอนหลังนะครับโดยที่สายตาให้มองไปทางด้านหน้านะครับไม่ต้องเงยหน้ามากนะครับ แอนไปจนรู้สึกตึงหลังแล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ทำซ้ำนะครับ โอเคอันนี้คือชุดที่2ในท่ายืนนะครับหลังจากนั้นให้กลับไปที่ท่านั่งนะครับครับสำหรับท่านั่งนะครับท่าแรกจะเป็นท่ายืดขานะครับก็ให้ยืดขาข้างหนึ่งนะครับส้นเท้าวางไว้ที่พื้นกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับหลังจากนั้นใช้มือสองข้างประสานกันแล้วก็พยายามเหมือนจะเอื้อมก้มตัวลงไปแตะปลายเท้านะครับก็เอื้อมไปจนรู้สึกตึงหลังขานะครับไม่จำเป็นจะต้องสุดปลายเท้าก็ได้ค้างไว้ตรงบริเวณที่ตึงแต่ไม่เจ็บนะครับไว้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับก็ทำซ้ำตามจำนวนที่ต้องการนะครับหลังจากนั้นสลับไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เหยียดเข่าสุดกระดกปลายเท้านะครับใช้มือประสานกันพยายามเหมือนจะก้มตัวไปแตะปลายเท้าแต่ก็คือก้มไปจนรู้สึกตึงโดยที่ไม่เจ็บนะครับค้างไว้ตรงองศาที่ตึงนะครับนับ1ถึง10ในใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรากลับนะครับ โอเคต่อไปเป็นท่าสุดท้ายสำหรับการอบอุ่นร่างกายนะครับก็ให้นั่ง กลับไปที่เก้าอี้นะครับหลังจากนั้นเตะขาให้ปลายเท้านะครับลอยพ้นพื้นหลังจากนั้นให้ถีบปลายเท้าลงให้สุดนะครับหลังจากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ1รอบที่นับ1ครั้ง2นะครับ3จนได้จำนวนที่ต้องการนะครับหลังจากนั้นสลับทำอีกข้างหนึ่งนะครับ กระดกปลายเท้าลงขึ้น1 2 3โอเคครับ ส่วนต่อไปเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้ก็จะมีเก้าอี้กับตัวถุงทรายที่สามารถรัดไปที่ข้อเท้าได้นะครับสำหรับท่าแรกนะครับก็ให้นั่งเต็มก้นนะครับที่เก้าอี้นะครับหลังจากนั้นให้เตะขาขึ้นนะครับช้าๆ แล้วก็ลงนะครับขึ้นแล้วลงปลายเท้าก็ปล่อยตามสบายนะครับ เอา1รอบสัก5ครั้งนะครับพอทำ5ครั้งเราจะรู้สึกว่าล้าๆไม่เมื่อยที่ต้นขาเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าหากไม่มีอาการเมื่อยก็สามารถทำได้ตั้งแต่10ถึง12ครั้งต่อ1รอบนะครับเดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งสิครับ2 3 4 5โอเคเมื่อทำครบแล้วเนี่ยผู้สูงอายุจะต้องรู้สึกเมื่อยๆที่ต้นขาแต่ไม่มีอาการปวดนะครับ สำหรับท่าที่2นะครับผู้สูงอายุยืนนะครับแล้วก็ไปจับที่พนักของเก้าอี้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อยืนทรงตัวได้มั่นคงแล้วนะครับก็ให้งอขาขึ้น90องศานะครับไปทางด้านหลัง แล้วลงนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่งอขานะครับความรู้สึกก็จะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลัง โอเค ลองสลับทำอีกข้างครับ โอเคครับสำหรับน้ำหนักแล้วก็จำนวนครั้งก็เหมือนเดิมนะครับก็คือหาน้ำหนักที่เหมาะสมที่สามารถทำได้ 10-12 ครั้งต่อ 1 รอบนะครับสำหรับท่าที่3นะครับให้จับที่พนักของเก้าอี้เช่นเดิมนะครับพยายามยืนให้ตั้งตรงและกางขาออกในขณะที่กางไม่โน้มตัวนะครับพยายามทำลำตัวให้ตั้งตรง ลองทำดูครับ1 2 3 4 5นะครับลองสลับอีก1ด้านนะครับ4 5โอเคในท่าสุดท้ายนะครับให้กลับมาที่ท่านั่งนะครับท่านี้เราจะไม่ใช้ถุงทรายแล้วนะครับก็ให้แกะถุงทรายออกนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือให้หาเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับก็พยายามลุกนั่งไปยืนโดยที่ไม่ใช้แขนช่วยนะครับเดี๋ยวลองทำสัก5ครั้งก่อนนะครับ1แล้วก็ลงนั่งค่อยๆย่อลงนั่งนะครับ แล้วก็ดันตัวขึ้น2ค่อยๆย่อตัวลง ขึ้นครับ3ขึ้น4ค่อยๆย่อตัวลงนะครับ ครั้งสุดท้ายครับ5ค่อยๆย่อตัวลง ครับก็อาจจะทำได้นะครับตั้งแต่ 5-10 ครั้งต่อ1รอบนะครับแล้วอาจจะทำ 3-5 รอบต่อ1วันได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถลุกขึ้นยืนโดยที่ไม่ใช้มือช่วยนะครับถ้าหากมีเก้าอี้ที่มีที่วางแขนนะครับก็สามารถใช้แขนนะครับในการยันตัวขึ้นได้นะครับ ส่วนนี้เป็นการออกกำลังกายสำหรับส่งเสริมการทรงตัวในท่ายืนนะครับ ในท่าแรกจะเป็นการทรงตัวในท่ายืนในขณะที่เขย่งเท้านะครับให้ผู้สูงอายุจับที่โต๊ะนะครับหลังจากนั้นเขย่งปลายเท้าและยืนอยู่ใน ลักษณะของปลายเท้าขึ้นนะครับแล้วก็ลงนับ1ครั้งนะครับ ขึ้นและลงนะครับ โอเค ในขณะที่เขย่งปลายเท้านะครับผู้สูงอายุพยายามทรงตัวนะครับโดยที่แตะไปที่โต๊ะให้น้อยที่สุดนะครับหลังจากที่ทำไปแล้วนะครับรู้สึกว่าทรงตัวได้นะครับในเซตที่2ก็คือให้ผู้สูงอายุพยายามไม่แตะ ที่โต๊ะนะครับหรือแตะให้น้อยที่สุดนะครับ โอเค อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับก็คือการทรงตัวในท่ายืนในขณะเขย่งปลายเท้านะครับ ท่าที่2นะครับเริ่มต้นด้วยการจับโต๊ะหรือราวยึดเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นให้กระดกปลายเท้าขึ้นและยืนนะครับ บนส้นเท้านะครับแล้วก็กลับนะครับ นับเป็น1ครั้งนะครับ โอเคก็ให้ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่าทรงตัวได้แล้วนะครับถ้ารู้สึกทรงตัวได้แล้วนะครับก็พยายามจับให้น้อยลงใช่ครับ โอเคกระดกทำซ้ำนะครับ ถ้ารู้สึกว่าทรงตัวได้ก็ไม่แตะนะครับ โอเค ต่อไปท่าที่3นะครับเป็นการทรงตัวนะครับในขณะที่ย่อเข่าลงนะครับเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดก็คือหาที่ยึดไว้เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นยืนลำตัวตั้งตรงแล้วพยายามย่อเข่าลงนะครับในขณะที่แตะโต๊ะอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นนะครับ ย่อลง ขึ้น โอเคเมื่อทรงตัวได้แล้วนะครับก็ให้ไม่ยึดนะครับแล้วก็ย่อเข่าลง นะครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนครั้งที่ต้องการนะครับ โอเคท่าสุดท้ายจะเป็นการทรงตัวในท่ายืนในขณะยืนขาเดียวนะครับก็เริ่มต้นด้วยการยืนที่โต๊ะยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นก่อนนะครับโดยที่งอเข่าไปข้างหลังนะครับขึ้นนะครับ พยายามทรงตัวนะครับโดยที่นับครั้งในใจนับ1ถึง10ให้ได้นะครับค้างไว้ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วกลับ นะครับหลังจากนั้น ลองสลับข้างนะครับ พยายามทรงตัวค้างไว้ให้ได้นะครับเมื่อทรงตัวได้ตามจำนวนวินาทีที่ต้องการแล้วนะครับให้ปล่อยมือนะครับแล้วก็ยืนค้างไว้ให้ได้ทีละข้างนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายนะครับเพื่อส่งเสริมการทรงตัวในท่าเดินนะครับเริ่มต้นนะครับเราหาเราจับหรือโต๊ะนะครับที่มั่นคงนะครับสามารถจับได้แล้วก็ช่วยในการทรงตัวนะครับเริ่มต้นนะครับก็ให้เดินแบบปกตินะครับ จับ โต๊ะไว้นะครับ19นะครับ1รอบ เมื่อครบนะครับ ก็ทำซ้ำอีก1รอบ โอเค ถ้ารู้สึกว่ามั่นคงดีแล้วนะครับก็ให้เดินเหมือนปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่จับนะครับ แกว่งแขนได้ตามปกตินะครับ19นะครับเป็น1รอบนะครับหลังจากนั้นเดินกลับอีก1รอบ ต่อไปจะเป็นการเดินปกติแบบถอยหลังนะครับ ให้จับโต๊ะไว้นะครับเริ่มต้นนะครับต่อไปเดินถอยหลัง19ครับ ค่อยๆเดินนะครับแล้วก็พยายามทรงตัวไว้ โอเค กลับตัวนะครับ เอามือจับไว้เดินขากลับอีก1รอบครับ19 โอเคหลังจากนั้นทำเหมือนเดิมนะครับแต่พยายามไม่จับโต๊ะนะครับกลับตัวนะครับ19นะครับ โอเคกลับตัวนะครับ พยายามไม่จับโต๊ะนะครับเดินถอยหลังอีก19ครับ ต่อไปนะครับเป็นการยืนต่อขานะครับเริ่มต้นด้วยการก็ให้ยืนต่อขานะครับโดยที่ไม่จับค้างไว้ให้ได้10วินาทีนะครับ โอเคเมื่อครบ10วินาทีแล้วถ้ารู้สึกว่าทรงตัวได้ก็ลองเดินต่อขาไปด้านหน้านะครับสามารถจับได้นะครับ โอเค19นะครับ โอเคถ้าครบแล้วนะครับก็ทำย้อนกลับซ้ำอีก1รอบนะครับจับที่โต๊ะได้นะครับในรอบแรก โอเคเมื่อรู้สึกว่าทรงตัวดีแล้วนะครับรอบต่อไปจะเป็นการเดินต่อขาแบบไม่จับนะครับ อีก19ครับ โอเค ทำซ้ำอีก1รอบนะครับ โอเคครับสำหรับส่วนนี้เป็นการออกกำลังกายในการส่งเสริมการทรงตัวในท่าเดินที่ยากขึ้นนะครับก็จะเป็นท่าเดินด้วยปลายเท้าแล้วก็ส้นเท้านะครับเริ่มต้นก็คือหาที่จับที่มั่นคงเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นโต๊ะหรือราวจับนะครับเขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับแล้วก็เดินด้วยปลายเท้า19ในรอบแรกนะครับในขณะที่จับโต๊ะ โอเคเมื่อครบ19นะครับทำซ้ำอีก1รอบครับในขณะที่จับโต๊ะ โอเค เมื่อรู้สึกว่าทรงตัวได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินเขย่งปลายเท้าในขณะที่ไม่จับนะครับ รอบแรกนะครับ โอเคครบ19ทำอีก1รอบครับ โอเค สำหรับการเขย่งปลายเท้านะครับเมื่อทรงตัวได้ดีแล้วเราจะเริ่มต้นในท่าต่อไปคือเดินด้วยส้นเท้านะครับเริ่มต้นให้จับนะครับที่โต๊ะหรือราวจับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดินด้วยส้นเท้า19ครับ โอเคทำซ้ำอีก1รอบครับ โอเคก็ในรอบต่อไปนะครับเพื่อเพิ่มความยากเมื่อรู้สึกว่าทรงตัวได้ดีแล้วนะครับในรอบนี้พยายามไม่จับโต๊ะนะครับแต่ถ้าหากรู้สึกเสียหลักก็สามารถแตะได้นะครับ โอเคเริ่มครับ โอเคเมื่อครบ19นะครับ อีกหนึ่งรอบครับ พยายามแตะโต๊ะให้น้อยที่สุดนะครับทรงตัวไว้